นี่เด้
อืม
คนติดตาม 7,800 แล้วแม่
อืม
คนติดตามแม่ 7,800 คนแล้ว เอ้าผมว่ามัน 8,000 แล้ว นี่ครับ YouTube แม่แตนนะครับแม่แตนใจเกินร้อย แม่แตนพักผ่อนเยอะๆเด้อคุณบีบอก
ค่ะ
ไปเฮ้าหมู่3ไปขึ้นหานลำ
<laughs> ฮะ พุ่นล่ะ
ดู YouTube แม่แตนบ่อยอยู่นะคะครับผม
อันช่วงเช้าหายดีพุ่นล่ะก็จั่งค่อย มีหยังก็สิคุยให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งอยู่ดอกค่ะ
เอาก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแม่ก็เฮ็ดอาหารเฮ็ดอิหยังไปนี่ตัวเนาะ
เฮ็ดไปนี่ล่ะ
อยากอายติคือค้านบ่มีแนวเว้าคันบ่นั่งมาคุยจั่งซี้ให้เพิ่นเว้าเองนี่เพิ่นเว้าบ่เป็น
บ่มีนะ ให้เว้าผู้เดียวน่ะเว้าบ่เป็นเดะคันมีผู้มาสอนมาหยังก็พอเว้าได้อยู่คัน อยู่ผู้เดียวนี่คือบ่เป็นเลย
<laughs>
นั่งก็นั่งอยู่ซื่อๆแม่นเฮ็ดขนมผู้เดียวก็บ่ได้เว้าหยังคือเฮ็ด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 ได้แล้วก็นั่น
17
ยามเขาบ่ได้ออกงานจั่งซี้ก็เฮ็ดขนม
ติดตามแล้วว่าซั่นติดตามแล้ว
อันอยู่
ครับผมชื่นชมขอบคุณนะครับ
เฮ็ดขนมเฮ็ดข้าวหมาก
เจซีติดโควิดแล้วเด้พี่น้อง
<laughs> ปวดหัวแล้วนั่งต่อก่อนแล้ว
เจซีติดโควิดเหรอ
บ่ตายดอกจีเอ้ยสู้ไปแพ้ก็ยังสู้ เขากำลังเอิ้นกันกินยาพี่น้อง <laughs> 6 โมงตรงเขาเอิ้นกันกินยาสวดๆ
เดี๋ยวโทรหาเจซีก่อนเด้อพี่น้องถามข่าวเจซีก่อน
พักอยู่ไสเนาะ
โทรถามเจซีก่อนเด้อพี่น้อง บอสคุณแม่น่ารักครับ
ค่ะ
เจซีเป็นไดแน่ เจ
ก็สบายดี
ครับ เป็นจังไดที่แรกว่าบ่ติดวันนี้ติดแล้วแม่นบ่
แม่นติดแล้ว
บัดนี้รักษาแบบใดอยู่ไสนี่
อยู่โรงพยาบาล
ครับอันนี้คือ JC เด้อครับ JC ระเบียบวาทศิลป์ส่งข่าวเมื่อคืนนี่โทรมาหาผมแต่ก่อนหมู่เลยว่าข่อยบ่รอดแล้วว่าซั่นติดแล้วเรียบร้อยเกม
จบเกมแล้วเด้อ
เพิ่นได้ยาให้กินไป
บ่ทันได้กินยาอยู่
เอ็กซเรย์ปอดไป
เอ็กซเรย์แล้วตรวจเลือดแล้วเจาะเลือดแล้ว
เป็นหยังเจ้าคือติดอันรุ่นหมู่ถามแหน่ เจ้าคือแสดงอาการรุ่นหมู่ก็สิติดแต่พร้อมกันพุ่นแม่นบ่
ก็สิแม่นมั้งมันอัน อาจสิแข็งว่าภูมิร่างกายเรามันแข็งแรงมั้ง
บัดไม่ได้เจ้าอ่อนแอแต่มันคือติดเอา
<laughs>
<laughs>
ประกันมันเหมือนมันได้ติด
เออ <laughs> ประกันชีวิตเหมิดติกันเลยประกันโควิดเหมิดเลยติด
เออ
อืม <coughs> เจ้ามีไอบ่
ไออยู่
เมื่อยบ่
เมื่อย
อืม กินข้าวแซ่บบ่หั่นบัดนี้
อืม
เพิ่นได้หยังให้กินโรงพยาบาล
อัน แกงเหี่ยงวะ ต้มยำไก่
อืมเจ้ามาอยู่นำหมู่ข่อยบ่หมู่ข่อย
ค่อยม่วนม่วน
มาอยู่นำหมู่บ่
บออยู่นี่ล่ะมันมีแต่กระเทยปวด
<laughs> อยู่นั่นมีแต่กระเทยมานะ อันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นี่นี่
เอาตี
เออกำลังไลฟ์สดอยู่เอาฝาก แจ้งข่าวพี่น้องแหน่พี่น้องแฟนคลับใจเกินร้อยเจซีติดโควิดแล้ว
ค่ะพี่น้องทางใจกันลอยนะครับพี่น้องครับ เกมแล้วครับพี่น้องติดโควิดแล้วโรคฮิตค่ะไม่ต้องย่านค่ะ
อืม บ่ต้องย้านดอกสู้ๆ
ดูแลสุขภาพท่านเลยนะคะไม่ต้องกลัวนะคะ
ผู้ใดอยู่ใกล้เจซีก็ผู้ใดอยู่ใกล้เจซีก็สังเกตอาการนะครับ
เหมือนไข้หวัดธรรมดา ค่ะ
คือจังเจซีนี่จริงๆกับถือว่าอยู่ในกลุ่มเสี่ยงนี่แต่ว่าเราเพิ่งมาตรวจเจอเมื่อคืนนี้ครับ
แม่น
ซีแน่นวัญญพรก็ติดแล้วเดี๋ยวนี้
แน่นก็เหลิมก็ติดแล้ว
ไอ้เนี่ย
เออที่แรกว่าบ่ติดน้ำมูบัดนี้เริ่มไอคอกๆแคกๆเลยไปแง่แง่แล้ว2 ขีดแล้ว เฮ็ดจังไดเนาะเฮาก็บ่ได้ตั้งใจดอกโรคแนวโรคมันมีอยู่ซุหม่อง
โอ้ยคันมันเป็นโตบินมากคือกานี่ก็เพราะว่าสิเอาหาบ่วงข้างมันแน่
ถ้ามีละหมอเพิ่นแล้ว
เออโอเคหายเร็วๆเด้อ
อ่า
ครับ ครับ JC มันติดโควิดแล้วเด้อพี่น้องนะครับ
อยากเห็นโตมันหายเห็นบินมาเวิบๆพอเดี๋ยวเอาเบ็ดดักมันไว้นะก็ไข่อยู่ดิอันบินมาคือกานี่
เมื่อ วานนี่ผมมังว่าคันฮู้ว่าโควิดมันแดงจึงครึงมา ผู้ใดติดโควิดแล้วออกแสงเหลี่ยมมาบๆมานี่ก็สิ เอาซุ่มงุ้มไว้งุ้มไว้งุ้มไว้โลดแล้วแม่นบ่
เห็นว่านกปากงาง
อืม
คันมันจอดซุบลึบลงสั่นว่าสิปืนนำมันน่ะมันตายเรียบหมดเลย
อืม ภูมิแต่ละคนบ่คือกัน
ว่าไอ้มัน แน่นเออความซึ่งเราเขาเป็น
อืม
คิดฮอดพี่น้องทุกคนเด้จิมันอยากไปลำจิมันอยากไปเบิ่งอืม
อยากไปล่ำเนาะแม่ โอเคครับตัดของเจซีน้ำเนี่ยเด้อ เมื่อกี้โทรวิดีโอคอลหาเจซีมันจะเป็นช่วงเป็นตอนเป็นตอนอยู่ตอนเฮ็ดกับเขาวแล้วก็ตอนเอาไปแจกแล้วก็ตอนบอกกับเจซี <coughs> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะครับผมขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอให้ทุกคนที่ช่วยเหลือพวกเรามาก็ขอให้ได้รับ
จ้า
สิ่งดีๆไปหลายเท่าพันเท่านะครับขอให้ทุกคนบ่เจ็บบ่จนบ่ทุกข์บ่ยากบ่อึดบ่อยากค้าขายก็ขอให้มีแต่กำไรครับขอให้มีเงินล้นกระเป๋าเหลือกินเหลือใช้กันทุกคนนะครับครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ว่าสิร้องเพลงบ่ร้องหรอก สินอน